ทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณมากเลยครับและตอนนี้ครับอีกหนึ่งท่านนะครับต้อนรับกับเซียนรัง ว้าว เอ้ยโอ้โห ถ่ายรูปกันเลยครับถ่ายรูปกันเลยถ่ายรูปอะไรฮะ เหมือนตอนนี้เซียนรังก็แบบผมต้องทำอะไรเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ เอาแบบท่าแบบดีๆแล้วก็ขอท่าที่เป็นตัวเราอีกสักหนึ่งท่าได้นะ เอาดีๆคนดีๆแล้วยืนตรงนะ <laughs> โอเคอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปพูดคุยได้ไหมครับผมแนะนำตัวกับแฟนๆสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับ หลังครับผม
นี่
สวัสดีจ้า
คุณมีท่าประจำตัวอีกไหมฮะ
ท่านี้ครับผม
แค่นี้บอก
ถ่ายรูปผมมีแค่สองสามท่าเองพี่นี่นี่แล้วก็นี่ครับ
โอเควันนี้ครับผมมาร่วมงานครั้งแรกเลยไหมกับทาง How Magazine
ครั้งแรกเลยครับ
เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับพี่ ใช้คำว่าเป็นการเดินพรมแดงครั้งแรกในชีวิตของผมเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงครับ
แต่จริงๆถ้าคุณกลับไปที่บ้านคุณเอาพรมแดงมาปูคุณก็เดินได้นะ
ผมซ้อมเดินอยู่4 ปีพี่ เพื่องานนี้เลยครับ
เฮ้ย โอ้โหสุดยอดจริงครับเพราะฉะนั้นมาเดินในปีครั้งที่เราซ้อมมาถึง4ครั้งแล้วเนี่ย4ปีแล้วเนี่ย
ครับผม
อวยพรให้ทาง How Magazine หน่อยดีกว่า
ก็ ขอให้ How Magazine เป็น ที่รักยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ได้ครับผมโอเคขอบคุณมากครับผมเสียงปรบมือกับคุณหนังด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละ รู้สึกว่าแฟนๆตั้งกล้องรอกันแล้วนะครับใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับเตรียมตัวให้ดีครับผมเสียงปรบมือต้อนรับต้าห์อู๋และออฟโรด ว้าวว้าวว้าว มันจึ้งมันโดนใจมากๆครับสองหนุ่มเดี๋ยวถ่ายภาพกันก่อนนะฮะ หล่อมากหล่อจริงๆหล่อและเหมาะสมกันมากนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันบ่อยมาก
เจอกันบ่อยนะ
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ครับสวัสดีครับผมโรสนะครับ
นี่
สวัสดีครับต้าห์อู๋ครับ
เอาทำไมพวกเธอไม่กรี๊ดเลยอีกหนึ่งรอบต้าห์อู๋ออฟโรด ให้พรมแดงคึกคืนหน่อย
ครับผม
นะเอาวันนี้สองหนุ่มนะครับมาร่วมงานกับทาง How Magazine นะครับครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหก็ตอนนี้หนาวมาก
เฮ้ย
เราเล่นครับงานยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าได้เจอแบบ ศิลปินและนักแสดงหลายท่าน
แล้วก็ดีใจเพราะว่าได้เห็นแบบว่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายคนที่แบบว่าทรงอิทธิพลผมไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆเลย แล้วก็จริงๆในห้องอบอุ่นมากเพราะวันนี้มีนักแสดงมาเยอะมากครับ
ใช่ ถูกต้องเลยจริงๆไม่ได้มีแค่นักแสดงด้วยเนาะยังมีแบบคนในแวดวงธุรกิจสังคมต่างๆเยอะแยะมากมาย
ใช่
ถูกต้องครับ
อยากจะให้สองหนุ่มอวยพรดีกว่านะครับผมแสดงความดีกับทาง How Magazine ปีนี้ครบรอบ 13 ปีแล้วด้วย
ครับก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับที่ครบรอบ 13 ปีนะครับ ก็ขอให้นะครับทุกๆ คนเลยนะครับที่มาที่นี่ไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับ ที่มาร่วมกับพวกเราก็มีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีและขอให้ทุกคนนะครับ มีทำด้านไหนไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจ หรือว่าด้านวงการบันเทิงด้านใดก็ตามขอให้ไปสุดไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยครับ
ได้
ว้าวตอบแล้วมงลงมากเลยอะเสียงปรบมือมาสิจ๊ะ
และ มงลงครับ
นี่ ขอให้ดีกว่าเมื่อกี้อีกดีกว่าต้าห์อู๋อีกได้ไหม
โอ้ ครับก็เสริมนิดนึงฮะเสริมก็ขอให้แบบว่าสิ่งสำคัญมากๆเลยแบบว่าทำงานหนักเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือสุขภาพ
อ่ะ อืม อ่า
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีแรงที่จะทำให้มันแบบว่าเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ
นี่สุดยอดมากๆสุดท้ายจริงๆดีกว่าสองหนุ่ม มีผลงานอะไรให้เราติดตามอีกไหมครับหลังจากนี้
ครับก็ตอนนี้กำลังมีซีรีส์ The Wicked Game นะครับเกมรักลวงก็ ทางช่องวัน31ก็สามารถไปรับชมได้แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถดูแบบย้อนหลังแบบรวดเดียวเลยแบบ
อ่า
uncut ที่ iQIYI ครับ
นี่ครบถ้วนต้าห์อู๋ละจ๊ะ
ครับก็เช่นเดียวกันตอนนี้มีซีรีส์ The Wicked Game ครับผมก็กำลัง on อยู่ทางช่องวัน 31 นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง iQIYI แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีรายการ IP จากเกาหลีมาเลย
อุ้ย
Running Man
อุ้ย อุ้ย
ก็รอดูกันได้แล้วออฟโรดก็มีซีรีส์อีก
เออ
2 เรื่องด้วย
ว้าว
ฝากเพลงด้วยครับผม
นี่กำลังจะถามอยู่ว่ามีเพลงใหม่ไหม
เดี๋ยวเพลงใหม่ของผมใกล้จะปล่อยแล้วครับใช่
อุ้ยมีท่าเต้นไหม
มีครับมี
อุ้ยต้องรอติดตามเนาะ
รอติดตามครับใกล้แล้วครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอให้ enjoy ทั้งสองท่านนะครับผมเสียงปรบมือดังๆ
ครับ
สวัสดีคร
ให้กับต้าห์อู๋ออฟโรด
ับ
สวัสดีครับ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 
ด้วยขอบคุณมากครับ น่ารักมากเลยนะครับผมเชิญได้เลยครับ เจอกันหลายงานนะฮะช่วงนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสองหนุ่มคือสร้างสีสันให้กับทุกๆงานเลยก็ว่าได้ พรมแดงเริ่มคึกคืนกันแล้วนะ นี่ครับผม Tilly Birds นั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพวกเขากันดีกว่านะ สวัสดีครับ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 แนะนำตัวกันก่อนได้ไหมครับ
Thank you.
นี่ วันนี้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับเพราะว่า
วันนี้มีโชว์พิเศษอะไรเดี๋ยวจะได้
ไม่รู้
เอาเรื่องเพลงก่อนครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับที่
ก็ สวัสดีนะครับแล้วก็ คิดว่านะครับแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ เป็น สื่อที่ทำให้ ทุกวงการได้โด่งดังครับไม่ว่าจะเป็น
ฐานะแบบเซเลบริตี้บนพรมแดงกันเลยเนาะ แล้วก็ดูหล่อทั้งสามท่านเลยนะครับปรบมือดีกว่าครับกับอีกสองสาวสวยของเรานะครับ คุณเอนจอยที่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่แบงค์โหหล่อมากวันนี้
สวยเหมือนกันเลยครับผมแนะนำตัวกันก่อนเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอนจอยธิดารัตน์ค่ะ จูนนันนิรินทร์นะคะ
นี้จากซีรีส์
ไม่มีวันร้างค่ะ
เน่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วครับผม
ค่ะก็สำหรับ
ป่าจ้ะ
ค่ะก็สุขสันต์วันครบรอบนะคะ ก็ขอให้อยู่กับคนไทยนานๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาส Enjoy กับพี่จูนด้วยค่ะ
ค่ะก็ Happy Anniversary นะคะ 13 ปีแล้วของ
อืม
How Magazine นะคะ ก็ขอให้ How นะคะอยู่คู่กับคนไทยไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเสียงปรบมือให้กับเอนจอยและจูนด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แบงค์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ น่ารักเสมอเลยนะครับทั้งสองสาวเลยเดี๋ยวเจอด้านในนะฮะโอ้โหชอบมากนะครับ ชอบการแซวด้วยนะฮะเจอกันบอกพี่แบงค์ไปที่เขาทุกงานเลย <laughs> น่ารักจริงๆครับ เดี๋ยวเรามา เจอกับเหล่าแขกกิตติมศักดิ์ของเรากันบ้างนะครับต้อนรับอีก2ท่านครับคุณภัทราพรและคุณรุ่งรัตน์นั่นเองครับผมสวัสดีครับเชิญถ่ายภาพได้เลยนะครับ
ครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับ หรือว่าสรีระ จึงออกแบบเสื้อผ้ากว่า 10 ไซส์ที่เข้ากับสรีระของทุกคน พร้อมถ่ายทอดความงามผ่านผ้ายีน ผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีการผลิตและตัดเย็บโดยช่างไทยเพื่อทุกชิ้นนั้นสะท้อนถึงความตั้งใจและความภาคภูมิใจเรียนเชิญครับ
ได้ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับก็ผมพลนะครับ Energy นะครับ
เติบโตต่อไปจากแบรนด์ไทยสู่เวทีระดับโลกนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอขอบคุณทางฮาวนิตยสารทางฮาวมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้รางวัลนี้กับทางแบรนด์เมอร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม และ How New Generation Award 2025 ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณ จันยพร ปินพัฒน์ Co-founder และคุณทัพไทย ฤทธาพรหม CEO and Co-founder ของขนมไข่สงขลาถนนบรรทัดทองครับ หาบก็คือแบรนด์ขนมไข่ฉ่ำเนยพรีเมียม ชื่อดังย่านบรรทัดทองนะครับ ที่ต่อยอดสู่ขนมไข่สงขลาของคุณยาย สู่รสชาติแบบฉ่ำเนยไม่เหมือนใคร จากทุนเริ่มต้นเพียงแค่ 30,000 บาทนะครับ สู่การเติบโตถึง 25 สาขาแล้ว และมียอดขายกว่า 5 ล้านชิ้นต่อเดือน พร้อมตั้งเป้าขยายสู่เชน
ตั้งใจทำงานที่ อย่างเต็มที่ค่ะ รางวัลในครั้งนี้ของเรานะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจแรงผลักดัน และเป็นพลังให้กับพวกเราในการดำเนินธุรกิจต่อไปอย่างมีคุณค่าและมีความหมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และ How New Generation Award 2025 ท่านสุดท้าย ได้แก่คุณ ปุณศิราเทียรวร Social Entrepreneur ครับ น้องเอดาวัย 17 ปีนะครับ เป็นผู้ผลิตแอปพลิเคชัน Scolio Buddy ร่วมกับโรงพยาบาลศิริราช เพื่อใช้ในการวัดระดับและติดตามความคดของกระดูกสันหลัง และเธอยังเป็นนักเขียน Pocket Book ตั้งแต่อายุ 8 ปีนะครับ แล้วก็ออกผลงาน Why Papa Taught Me
I wanna be dramatic, try to find real love, we had it. Thinking out of my mind, looking for the sunshine. 전부 가려버린 habits. And it took me some time to find my way back here. 그저 아래 그리고 손으로 Look it up, look it up, sky gets darker. Look it up, look it up, see your face. 시간이 갈수록 더욱 선명해져. But I'm still down. As long as you leave your mind, can I hold on to the feeling?
ขอบคุณครับ ขอส่งเวทีต่อให้ First One ครับ
ฝันที่มันเคยเป็นแค่ภาพเลือนราง คนที่ทำให้ความจริงเจอกับความฝัน คนที่อยู่ในหัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจเฝ้ารอที่ฉันเคยต้องการ คนที่เคียงข้างกันไปไม่ใช่แค่ฝัน มันชัดเจนในหัวใจว่าเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอแค่เธอก็พอ จากวันนี้ฉันขอมีเพียงแค่เธอ เมื่อเธอเข้ามาทำให้ฝันนั้นเป็นจริง อยู่ตรงนี้อย่าทิ้งกันไปเลยได้ไหม อยู่ในหัวใจ ได้รักเธอก่อน เมื่อเธอเดินออกมาจากความฝันที่มันเคยเป็นแค่ภาพเลือนราง คนที่ทำให้ความจริงเจอกับความฝัน คนที่อยู่ในหัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจเฝ้ารอที่ฉันเคยต้องการ คนที่เคียงข้างกันไปไม่ใช่แค่ฝัน มันชัดเจนในหัวใจว่าเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอแค่เธอก็พอ จากวันนี้ฉันขอมีเพียงแค่เธอ คนที่ทำให้ความจริงเจอกับความฝัน คนที่อยู่ในหัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจเฝ้ารอที่ฉันเคยต้องการ คนที่
เดี๋ยวขอส่งเวทีต่อให้กับพี่เติ้ลสุดหล่อครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่า นี่เราแค่ฝันไปใช่ไหม มันเกิดอะไรในใจ ทุกครั้งที่ได้ใกล้กัน เพลอ ยิ้มไปคนเดียว เพลอ คิดไปมากมาย อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป หัวใจ ตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารัก ใช่หรือเปล่า ใช่รักหรือเปล่า นี่เรียกว่ารัก ใช่หรือเปล่า เพลอ ยิ้มไปคนเดียว เพลอ คิดไปมากมาย อยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไป หัวใจ ไม่เป็นของฉันไม่รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคย ไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า ไม่รู้เวทมนต์ใดเสกฉันให้ลอยไป มาทำให้หัวใจ ไม่เป็นเหมือนเคย ไม่เป็นตัวเองแค่ได้อยู่ใกล้ เธอ นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า ใช่รักหรือเปล่า นี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า
ขอบคุณครับ
อย่าให้เงียบสิครับ ขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดให้หน่อยได้ไหมครับผม ขอบพระคุณมากเลยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับ โชว์จากดูมันดิครับ ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดอีกสักครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวอ่านชื่อ FC ท่านใดก็ส่งเสียงกรี๊ดดังๆเลยนะครับ คุณนูนิวชอบไหมครับ คุณเติ้ลล่ะครับ ประทับใจไหมครับ คุณเฟิร์สวันรักไหมครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ดีใจแทนทั้ง3ท่านนะครับที่มี